คุณมาเล่าเรื่องนะครับประสบการณ์วัยเด็ก ยังฝังใจจนถึงทุกวันนี้เชิญเล่าได้เลยครับ
วัยเด็กเหรอ เป็นเรื่องขอคิดแป๊บวัยเด็กเหรอ
เชิญได้เลยครับ
อ๋อแผลเป็นแผลเป็น
แผลเป็นแผลตรงเป็นตรงไหนครับ
เคยว่า อืม ก็ตอนนั้นใช่ไหมสมัยตอนกี่ขวบวะ7-8 ขวบมั้งไอ้ห่า
อืม
แล้ว ตอนนั้นคือไปแพกูไปแพกูไง
อ่า
แล้วกู ไม่ไหมตอนนั้นกูแบบกูชอบปีนเขาอะเพราะว่าแพกูมันเป็นเนินลงอะ
อ๋อมันมีเนินใช่ไหมอ่าอ่า
เนินใช่เหรอ กูชอบปีนเขาอย่างเงี้ย แล้วตอนแบบสักบ่าย
อืมอืม
ๆกูปีนเขา ตรงที่เดิมมันเป็นเนินเนี่ย
อืม
ไม่บอก
อ่าเป็นเนิน
ไม่บอกว่า
อ่า
คนที่ตามมาเนี่ยคนที่ตามมาคืออะไร
คืออะไร
หนึ่งกิ่งตกเนินไอ้เหี้ย
กิ้งตกเนินเลยเหรอกิ้งหลายตลบไหม
เออกิ่ง อืม
หลายตลบไหม
อืม ประมาณ50 เมตรอะ ไอ้เหี้ย ลุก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 กูก็งงไอ้เหี้ยอะไรวะ แล้วท้ายจะแผลเป็นเลยไอ้เหี้ย
แล้วเป็นแผลเป็นอะไรตรงไหนนะ
ตรงศอกเนี่ย
ตรงศอกเลยโอ้โหข้าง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 ตรงไหน
เออ ทางขวาไอ้เหี้ย
โอ้โห เป็นแผลเป็น
กูคือแบบมันไหลแบบเออหือตอนนั้นเออตอนนั้นไม่มีป่ามันมีกิ่งไม้นะเออหือ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้เหี้ย มองสภาพดูครับ
อ่า คือไม่มีแผลเป็นตรงที่ที่อื่นแล้วใช่ไหมมีแค่ตรงนี้
เออแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง
อืม
อันนี้ไม่ใช่ตอนเด็กอันนี้ตอนประมาณมสอง
อ่ามสองอ่าอ่า
เราได้ไหม
รอแล้วรอแล้วแท้แล้ว
ถ้ามสอง อันนี้ก็แผลเป็นอีกอันหนึ่ง
อืม
คือว่าตอนนั้นกูขับเออมันไปโรงเรียนใช่ไหม
อืมอืม
อืม แล้วพอกูไปส่งโรงเรียนเหมือนเดิม
อืมอืม
แล้วตอนกลับ บ้านสี่ล้อจะมารับไงสี่ล้อจะมารับยายที่โรงเรียนกับน้องเดียสาม
อ่าอ่า
ว่ามารับกูที่หน้าโรงเรียนบวนะตอนนั้นมสอง
อ่าบอบออ่า
แล้ว พอ พอขับพอสี่ล้อมารับหาปุ๊บขับไปครับ อืมเหมือนว่าทางแยกพระบาทเรียกว่าทางแยกพระบาท
อ่าอ่า ให้บาดเสร็จ
แล้ว เนี่ยแล้วตอนนั้นมันเป็นไฟแบบ ไฟเขียวจะเหลืองแล้วมั้ง แล้ว
อืมอืม
ฝั่งตรงข้ามอ่ะมันเป็นทางตรงใช่ไหม
อืม
แล้วมันเป็นไฟแดงละแล้วมันอะไรวะ มันอะไรวะนะ มันอะไรวะ
ตคือยังไงนะ
ฝ่าไฟแดงเออไอ้เหี้ยฝ่าไฟแดง
อ๋อฝาแดงอ่าอ่าอ่า
แล้วคือสี่ล้อกูต้องเบรกกระทันหันฟืบไอ้เหี้ย
อื ม
เลือดเต็มคิ้วเลยสัตว์
คือเบรก
เออสี่ล้อเบรกได้กูแล้วคิ้วกูมันไปชนกูมันไปชนกระเหล็กอ่ะหือโคตรเจ็บ
คือ แล้วตอนนั้นคนเขาขอโทษไหมคนขับสี่ล้ออะ
ไม่ใช่ครับคนขอทีล้อเขามาขอโทษมาเขา ผมไม่ใช่นี่ไงเขารู้จักฮะเขาอยู่หมู่บ้านฮะเนี่ย
อ๋อรู้จักแล้ว
อืมฮะเขา
อืมอืม
คนที่ฝ่าไฟแดงทำผิดว่า
อืมอืม
อืม เสร็จปุ๊บโอ้โห
อืม
แล้วกูนั่งเล่นโทรศัพท์มั้ง
อืมอืมอืม
แล้วกูก็เปิดดูคิวกูอือหือเลือดเต็มเลยเนี่ย เต็มคิ้วอ่ะ
จริงเหรอ
เออแผลเป็นมันก็แผลเป็นเนี่ย
อ่า
แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลไอ้เหี้ย
เออเออ
เย็บไป7 เข็มครับไอ้เหี้ยว่าไงเนาะ
เย็บไปเจ็ดเข็ม
เออ
ตรงคิ้วคิ้วด้าน
คิ้วด้านขวา
ด้านขวาโอ้
เออ เจ็ดเอ้ยตรงโอตรงคิ้วไม่ใช่คิ้วแม่ใต้ใต้อะใต้ตรงตาเออ
เออ
เสียว
แต่ตอนนี้มันไม่มีรอยแผลเป็นแล้วใช่ไหม
โคตรเสียวอะ ตอนนี้มี
มีอยู่เหรอ
เออมีอยู่
อ๋อเออเออเออ
ไอ้เหี้ย แล้วหมอ
ทำเจ็บไหม
แล้วหมอคือเย็บฮะ
ทำเจ็บไหม
ทำเย็บเหรอ
เออ
เย็บอยู่
ครับเขาแต่เขาฉีดยาชาไหม
คันคัน ไม่เขาไม่เขาเอาสำลีอะไรมาชุบเลยมาปาดตรงคิ้วหา
อืมอืม
อืม ถามว่าคือเจ็บไหมก็เจ็บคันๆอ่ะมันคันๆเนาะ
มันคันใช่ไหม
มันปวดเจ็บอืม
ตอนนี้เป็นหูกว่าจะเย็บเนี่ยเอานี่ออกเนี่ยประมาณกี่สัปดาห์
โอ้ถอดไหมโอ้โห
โอ้ นะ
กี่สัปดาห์ปะ เกือบเดือนอ่ะเกือบเดือนอ่ะ
เกือบเดือน
เออ
คือมันต้องให้ไอเนื้อมันติดกันนะเนาะ
เออเออนั่นมันผิดกัน
เออ
แล้วประเด็นคือกูต้องไป อะไรวะ
คือต้องไปโรงพยาบาลตลอดเลย
อืม
อืมไปเปลี่ยนเขาเรียกว่าไปล้างแผล
ทุก เออไปล้างแผลทุกวันพุธ
อืมอืม
อืมแล้วกู แล้วประเด็นคือ ตอนกูออกโรงเรียนไอ้เหี้ยมีคนฝากซื้อน้ำเซเว่นเต็มเลยเหี้ย
เออ
ว่ากูออกเลยคนเดียวเพราะกู
อ๋อคือออกในคนเดียวมีคนฝากซื้อ กี่คนตอนนั้นฝากซื้อกี่คนเยอะใช่ไหม
เกือบ10อะ
<laughs> แล้วมึงรับไหม
รับหมดเลย
รับหมดเลย
ออนเลยออนเลย
เออเออโอ้โหเป็นเรื่องที่ฝังใจถึงทุกวันนี้ใช่ไหม
อืม ไอ้ของใจเอออันนี้แบบ ในชีวิตเลยไอ้เหี้ยตัวไอ้ติ้วเนี่ย
เออโอ้โห คือมันฝังใจจริงตรงที่ว่าโอ้โหมันต้องเย็บตรงที่ตรงเนี้ยใต้คิ้วอะเนาะแล้วมันเจ็บอะมันก็ต้องฝังใจแล้ว
อืม
อืม
แล้วประเด็นคือคนที่เย็บน่าจะเป็นกระเทยอ่ะเหมือนตุ๊ดอะไอ้เหี้ย น้องเจ็บไหมนะเจ็บไหมครับอย่า ไอ้เหี้ย
โอเคหมดแล้วนะเรื่องหมดแล้วนะ
เงินตอนแรกคือบวมเลย
บวมเลยเหรอ
อย่างคิ้วเออบวมเลย
อ๋อตอนที่เย็บใช่ไหมมันบวมอยู่แล้วเนาะ เย็บใหม่
อืม โอ้โหโคตรแบบ
ๆอือหือ
โคตรทรมาน
เออ
เย็ดแม่
เจ็บเนาะ ครับหมดแล้วเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ